สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ford Gate Channel นะคะ วันนี้เกดจะมารีวิวนะคะ เจ้า Next Gen Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เป็นแคปยกสูง คันนี้นะคะ ราคาของคันนี้นะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะคะ ในตัวของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ คันนี้มีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมแล้วนะคะ แล้วก็คันที่เก๋มารีวิวนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ เก๋พาไปนำชมนะคะ ว่าคันนี้มีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างคะ ไปเลยค่ะ บนฝากระโปรงนะคะของคันนี้นะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คือสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของโลโก้นะคะ ก็เป็นโลโก้แรกนะคะทำเป็นสีเทานะคะ ตัวกระจังนะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นกระจังทรงตะแกรงนะคะ แล้วก็เป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ F O R D นะคะทำเป็นสีดำนะคะ ขีดด้วยสีน้ำเงินนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีไฟจิ๋วให้ด้วยนะคะ สามจุดนะคะ ทางด้านหน้านะคะ ไปดูตัวไฟกันเลยค่ะ ไฟของ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ เดิมนะคะ เป็นไฟ multi reflector นะคะ คันนี้นะคะ ก็ติดตั้งนะคะ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกแก้วนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็วงในส่วนของวงแหวนก็เป็นทรงเหลี่ยมนะคะ แล้วก็เสริมในการติดตั้งของตัวครอบไฟหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ติดตั้งนะคะ เป็นคิ้วล้อนะคะ คันนี้นะคะ เราเรียกว่า ห้า นิ้วนะคะ เป็นแบบดำเงานะคะ ในส่วนของแม็กและยางนะคะ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ เดิมเป็นแม็กสิบหกนะคะ คันนี้นะคะก็เปลี่ยนลายของแม็กนะคะ แล้วก็แม็กก็ยังเป็นแม็กสิบหกนะคะ เป็นลายของแวมไพร์นะคะ เป็นดำขีดด้วยสีแดงนะคะ ในส่วนของตัวไซส์ยางนะคะ ให้อยู่ที่ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบหก นะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ ก็มีไฟเลี้ยวแล้วนะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะสำหรับในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ กันสาดนะคะ ติดตั้งให้นะคะ ทั้งช่องแคปแล้วก็คู่หน้าเลยนะคะ เบ้ารองมือกันรอยนะคะ ก็ติดตั้งให้นะคะ ในส่วนของ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ มือจับนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ คันนี้ก็ติดตั้งในส่วนของสติกเกอร์นะคะ เป็นลายตัวอักษร Ranger สีเทานะคะ ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะของรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ก็เป็นไฟ multi reflector นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ จากด้านข้างนะคะ ก็มาอยู่ที่ฝากระบะท้ายด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็น กล้องถอยหลังนะคะ ให้ลูกค้าด้วยนะคะ นี่ค่ะกล้องถอยหลังนะคะ ฝังอยู่ในตัวโลโก้ฟอร์ดเลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งอะคริลิกนะคะ Ranger นะคะ ที่ฝากระบะท้ายเป็นสีแดงนะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ให้กับฝากระบะท้ายนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนนะคะ เอ็กซ์ แอล Plus เดิมนะคะ ไม่มีกันชนนะคะ คันนี้นะคะ ติดตั้งเป็นกันชนนะคะของ Delta นะคะ แล้วก็มีห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงทั้งสองข้างด้วยนะคะ ภายในห้องโดยสารของ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ เดิมนะคะ ก็เป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้นะคะ มีการเปลี่ยนนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลนะคะ สวยงามเลยนะคะ ให้ความสปอร์ตนะคะ แล้วก็หรูหราให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของหมอนนะคะ มีการปักนะคะคำว่า Next Gen ด้วยนะคะแล้วคอนโซลนะคะ เป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ หน้าจอกลางนะคะ ก็เป็นแบบสัมผัสนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Auto Android นะคะ รองรับในส่วนของ บลูทูธไร้สายได้ด้วยนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ ธรรมดานะคะ หก สปีดนะคะ ช่องชาร์จไฟนะคะ เป็น ยู เอส บี ให้ หนึ่ง จุดนะคะ แล้วก็เป็น Type C ให้อีก หนึ่ง จุดนะคะ หน้าจอดิจิตอลเรือนไมล์นะคะ ก็เป็นแบบ แปด นิ้วนะคะ รองรับเมนูภาษาไทยแล้วนะคะแล้วพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ช่วยเรื่องในการผ่อนแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ กุญแจนะคะ ก็เป็นกุญแจนะคะ รีโมทหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็กุญแจธรรมดาหนึ่งดอกนะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ Ford ให้การเปิดปิดไฟหน้านะคะ เป็นอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็ในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Cab นะคะ ก็จะให้ถุงลมนะคะ สอง ลูกนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ ก็มีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Next Gen นะคะ การรับประกันนะคะ อยู่ที่ ห้า ปีนะคะ หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass ก็มีมาให้ด้วยนะคะชายบันไดนะคะ คันนี้นะคะ ก็ติดตั้งนะคะ เราเรียกว่า scuff plate นะคะ เอาไว้กันรอยนะคะ เวลาลูกค้าขึ้นรถนะคะ ถูกใจไหมคะสำหรับชุดแต่งนะคะของ เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะ อยากจะสอบถามนะคะ โปรโมชั่นนะคะ หรือตัวรถนะคะ สามารถติดต่อหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ แล้วก็เก๋ฝากช่องทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford เก๋ Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เก๋ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ